ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน อย่างงตอนนี้โซดาอยู่บนห้องอยู่ที่บ้านโซดาจะอยู่ท่านี้นะ เพราะว่าโซดาอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้โอเคอยู่ โซดาก็ เพิ่งกลับมาถึงบ้านไปนู่นนี่นั่นมา กินมากระจาย แล้วก็จะกลับมากินต่อ คือพรุ่งนี้โซดาจะลดความอ้วนแล้ว ตอนนี้โซดาอ้วนมาก โซดาหนักมากๆเลย ตอนนี้น้ำหนักน่าจะประมาณห้าสิบเอ็ด ลดความอ้วนจากสี่สิบแปดขึ้นมาห้าสิบเอ็ดเฮ้ย แกเป็นอะไรวะ คือแกคีนแต่แกน้ำหนักขึ้นเยอะมากโซดาไม่ไหวแล้ว โซดาต้องกลับไปลดแบบเดิม กินแบบไม่เอาแป้งแล้ว แล้วตอนนี้วันนี้ก็เป็นวันที่โซดาจะกินอีกวันหนึ่งให้พุงแตก ตอนนี้โซดาก็มีอะไรบ้าง คือ ไม่อยากจะบอกว่า กินหมดไปแล้วขนมปังบ้านคุณมนเป็นขนมปังธัญพืช เป็นข้าวกล้องมันเขาเรียกว่าข้าวกล้องงอก ธัญพืชเจ เป็นขนมปังลูกกลมๆที่มีถั่วๆ เป็นเม็ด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 แปะแปะโซดาชอบมากเลย มันไม่มีรสชาติอะไรเลยนะ แต่โซดาชอบมากไม่รู้เป็นอะไร ถ้าคนไปซื้อตามเดี๋ยวอาจจะงงว่าแบบเอ้ยมันไม่มีรสชาติแต่โซดาชอบมาก แล้วก็เหมือนเดิมจ้าบัตเตอร์ฟลายของโปรดไม่ได้รีวิวนานเลยเดี๋ยวจะมาหม่ำแล้วก็อันนี้เป็นขนมปัง ไส้มะพร้าวแต่ว่าแป้งเขาจะมีสองแบบคือเป็นแบบเป็นแป้งแบบ ที่เป็นข้าวกล้อง ข้าวกล้องงอกมันจะก็จะดีกว่าแป้งขาวเดี๋ยวโซดาจะกินแล้วก็มีอันนี้ด้วยของโปรดโซดา รส no butter แล้วก็มีอันนี้อีกกิ้วมาเดี๋ยวมากินบัตเตอร์ฟลายก่อนไม่ได้รีวิวนานแล้วอยู่ท่านี้ทุกคนก็ทำใจนะเพราะถ้าเกิดโซดาลุกไปนี่คือโป๊พูดเลยเพราะโซดาแบบ อย่าไปพูด กินขนมดีกว่า คือแบบเป็นคนหุ่นดีอ่ะแล้วก็นอนกินอ่ะเฮ้ยหนักเนาะบัตเตอร์ฟลายบ้านคุณมนเคยรีวิวเมื่อนานมาแล้วรีวิวจน ขายดีกระจัดกระจาย ตอนนี้บ้านคุณมนมีอันนี้โซดาซื้อที่ฟิวเจอร์อยู่ตรงท็อปค่ะเขาย้ายไปอยู่ตรงท็อปประจำแล้วแล้วก็มีที่เมืองทองด้วยไปดูใน ไอ จี เขาได้นี่บัตเตอร์ฟลายสุดโปรด เป็นบัตเตอร์ฟลายที่กินมันเพลินไม่เบื่อ มันแบบ รสชาติแบบ ไม่หวานมากมันมัน อร่อยดี จะเราไปซื้อที่เมืองทอง บ่อยๆเพราะทำหน้าแถวนั้น แล้วก็ที่ฟิวเจอร์เดี๋ยวเห็นว่าจะเปิดอีกที่หนึ่งนะคะสลาไปซื้อที่ ฟิวที่เมืองทอง พนักงานแล้วก็เจ้าของร้านน่ารักมากๆเลย มาคุยแล้วก็ ใจดีกับเรามาก เขารู้ด้วยว่าโซดาเป็นคนรีวิวบัตเตอร์ฟลายจนขายดี ก็มาขอบคุณโซดา โซดาก็ต้องขอบคุณค่ะที่ ทำขนมขนมทำขนมอร่อยอร่อยออกมาให้เรากินกันเนาะ บัตเตอร์ฟลาย จบไป จะมากินนี้กัน ขนมปัง ข้าวกล้องงอกคือขนมปังบ้านคุณมนอ่ะอร่อยหลายอย่างมากๆเลย บัตเตอร์ฟลายแล้วก็อันเนี้ยตัวเด็ดนะเป็นมะพร้าว มีแป้งให้เลือกสองแบบแล้วก็ คือขนมเขาอร่อยจริง ขนมปังเนยสดแล้วก็เคยรีวิวไป อันนี้เป็นเจนะหลายๆอย่างคือจะแบบ เจด้วยเนี่ยข้างในเป็นไส้มะพร้าวเห็นไหม มะพร้าวฉ่ำมาก อือหือไม่อยากจะพูด ควานไส้ให้ดู ชัดเจนแจ่มแจ้งให้ดูไส้ชัดๆ อือหือ ฟินไส้เยอะมากตุ้มตามมากดูไส้สิแบบ ปากเล็ก เพิ่งไปกินข้าวมาขนมมา อือหือ ฟินจุงเบย ไม่หวานมากค่ะ มีไอจีด้วยนะบ้านคุณมนแต่ว่า เขาไม่ค่อยได้ลงขนมหรอกแต่ว่าขนมในร้านเขาเยอะมากๆเลย มีคุกกี้ ถั่วก็อร่อย ขนมเขาอร่อยแล้วก็เค้กมะพร้าวเผาก็อร่อย อร่อยเยอะอะ ฟินอะฟินมากวันนี้แบบจะกินที่พุงตาแล้วพรุ่งนี้จะลดความอ้วนละมะพร้าวเยอะมากดูสิไส้ อื้อหือ ดีงาม โซดาแบบลดความอ้วนนะแบบทุกคน คือแบบโซดาคลีนอะคลีนเขาก็บอกให้กินเวลาเมื่อก่อนโซดาลดความอ้วนอะ โซดาจะแบบไม่ค่อยกินแป้งเลยเพราะว่าจะกินแต่ผลไม้ โซดาก็ลดได้นะแต่ตั้งแต่โซดามาเปลี่ยนเพราะว่าโซดาทำแบบนั้นนานๆเข้ามันก็โยโย่ ก็มาเปลี่ยนเขาบอกให้คลีนก็ต้องกินแป้งด้วยกินให้ครบห้าหมู่แต่ด้วยความที่แรกๆก็แบบ กินแป้งแบบนิดหน่อย พอหลังๆรู้มากไปใบเมี่ยงไปซื้อขนม ซื้อของที่เป็นพวกแบบ คลีนคลีนอ่ะเนี่ย no บัตตง butter เพื่ออยากจะเบา เพราะนั้นเขาเริ่มไม่เบา จากเมื่อก่อนกินขนมปังชิ้นนึงพอกินโยเกิร์ตกราโนล่า พอนั้นเข้า เริ่มแบบกินเยอะจนกลายเป็นแบบน้ำหนักขึ้นอ่ะน้ำหนักขึ้นมาสามสี่โลในการลดความอ้วนเก่งค่ะแก เป็นอะไรโอ้โหแล้วนี่ทำไมไส้ดูมะพร้าวสิแบบนี่ต่อนมะพร้าวนะให้เยอะมาก อือหือ นี่คือแบบมะพร้าวทั้งดุ้นเลยอ่ะดูสิ คือแบบ ให้เยอะมากแบบบางร้านจะแบบน้อยอันนี้แบบอะไรมะพร้าวเยอะมาก เราไม่เอาละ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับการลดความอ้วนแบบนี้เพราะว่า เราควบคุมตัวเองไม่ได้ คือเขาบอกให้กินแป้งในปริมาณที่แบบนิดหน่อย เฟยไม่ชอบกินข้าวเฟยก็จะเอาแป้งจากขนมปัง แล้วซึ่งมันควบคุมไม่ได้คือแบบ เขาให้กินแบบนิดหน่อย ช่วงแรกเราก็ทำได้หลังๆมันเริ่มแบบ ขนมเราไปตุนมาเยอะไงซื้อร้านนั้นร้านนี้ร้านนั้นร้านนี้ พอ วันหนึ่งเราเริ่มแบบ เมื่อก่อนอาจจะกินนิดนึงแบบแค่นี้พอหลังๆก็เริ่มเริ่มแบบนี้เอาอันนั้นมาปนสองสองชิ้นสามชิ้นจนหลังๆเริ่มหนักจนน้ำหนักขึ้นไงแล้วออกกำลังกายก็ไม่ค่อยได้ออกเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนละ จะเริ่มแบบลดความอ้วนแบบเดิมแบบไม่ค่อยกินแป้งเพราะว่าโซดาไม่เหมาะอ่ะ แล้วก็อาจจะมีออกกำลังกายเพิ่ม หนึ่งนาทีแล้วว้ายเจ็ดนาทีแล้วไปดีกว่า แล้วขนมปังสุดอร่อยของร้านบ้านคุณมนแล้วก็เดี๋ยวกินนี้หน่อยหนึ่งเราชอบมากเลยอ่ะ เป็น เป็นกราโนล่า แต่แสดงว่ามันคือคุกกี้นะมันไม่เหมือนกราโนล่าเพราะอย่างกราโนล่ามันจะเป็นแบบป่นๆใช่ไหมแต่นี้มันเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย แสดงชอบมากเลยมันอร่อยอ่ะ ชอบรสนี้แบบนี้เลยแล้วก็อีกอันนึงเป็นแบบ เป็น mix berry เหมือนกันอร่อย อร่อยมาก นี่แบบทั้งหมดเลยแล้วทำยังไงดีเนี่ยเพราะว่า ซื้อที่ใบเมี่ยงไง ถ้าไปใบเมี่ยงอ่ะ ควบคุมตัวเองไม่ได้ คือจะบีบขนมเยอะแยะต้องหยุดไปเพื่อว่าจะต้องกลับมาทำแบบเดิม อันนี้ก็อร่อยดีค่ะยี่ห้อนี้ก็อร่อยดี โซดาแบบโอ้ยลดความอ้วนไม่ได้แล้วนานๆเข้าอายุมากขึ้นแล้วมัน ทนไม่ได้กุ้มใจอ่ะ เซลลูไลท์ก็เยอะ เพราะกินแต่ขนมไงเซลลูไลท์เยอะเยอะโซดาจะทำยังไงดีอ่ะ แนะนำโซดาบ้างนะใครรู้ว่าวิธีแบบ ทำให้ขาเล็กแล้วก็ลดเซลลูไลท์เพราะโซดาเหมือนแบบ ช่วงตัวเล็กอะแล้วไปออกขาขาใหญ่แล้วเป็นเซลลูไลท์อะ นึกว่าจะไปปั่นจักรยานอะ แต่ตอนนั้นต้องปั่นเร็วหรือปั่นช้าอะทำไงดีอะไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ยเครียดอะ กุ้มกี่นาทีแล้วแปดนาทีแล้วไปทุกวัน รวมนึกขอกินอีกวันหนึ่งนะเดี๋ยวจะลดความอ้วนแล้ว คลิปมีเยอะเลยเดี๋ยวโหลดให้ไม่ต้องห่วง ที่เราไม่โหลดไม่ไม่ใช่ว่าอะไรนะคะ เน็ตกากเพราะจะโหลดให้ทุกวัน ไปแล้วนะเดี๋ยวกินขนมต่ออร่อยมากๆเลย เดี๋ยวกินถึงเช้าเลยแหละ ไปแล้วบ๊ายบายตุ๊บตุ๊บ